สวัสดีครับ วันนี้ก็ ขอนำเสนอว่านนะครับว่าน เรียกว่าว่านเศรษฐีกอบทรัพย์หรือเศรษฐีขอดทรัพย์นะครับ ก็ ลักษณะดูง่ายนะครับเห็นก็เราก็จะ รู้เลยว่าเพราะว่าผิดไปจากว่านทั่วไปนะครับก็ ใบก็เหมือนใบขึ้นช่ายนะครับปลายใบจะม้วนขอดกลมเข้ามาเป็นลอนนะครับ ส่วนหัวก็จะมีลักษณะเหมือนหอมหัวเล็กนะครับเนื้อในก็จะมีสีขาว มันก็จะขึ้นเป็นกอนะครับเนี่ยครับ เศรษฐีขอดทรัพย์หรือเศรษฐีกอบทรัพย์นี่ก็เป็นว่านเสี่ยงทายนะครับเป็นที่นิยมทั่วไปทุกอาชีพนะครับร้านค้านะครับ ร้านค้ามียิ่งดีนะครับ ตามบ้านเรือนนะครับลักษณะก็แปลกและสวยงามเมตตามหานิยมมีโชคลาภนะครับ ใช้เป็นว่านเสี่ยงทายโชควาสนาผู้ปลูกได้นะครับปีใดเดือนใดชีวิตหรือกิจการจะเจริญรุ่งเรืองใบว่านก็จะขอด ม้วนกลมหมดทุกใบนะครับเป็นพุ่มนะครับสวยงามมากนะครับ สำหรับ การปลูกว่านนะครับก็ ควรจะใช้ ดินกลางแจ้งนะครับ เผา ทุบ ให้แตกละเอียดนะครับแล้วก็ตากน้ำค้างไว้คืนนึงนะครับ เคล็ดลับนะครับก็ แล้วก็ใช้พวกเปลือกถั่วพวกอะไรพวกนี้ครับมา รวมกันแล้วห้ามใช้ อะไรนะพวกมูลสัตว์นะครับไม่ได้นะครับก็หา ลองก้นกระถางด้วย เศษก้อนอิฐนะครับก็เพื่อเป็นการระบายน้ำไม่ให้น้ำขังนะครับ ก็เทคนิคการปลูกว่านทุกชนิดนะครับก็ อย่าให้ มิดต้นนะครับก็ ให้ โผล่ขึ้นมานะครับหัวนะครับ ให้หัวโผล่ขึ้นมาสักครึ่งนึงนะครับ แล้วก็รดน้ำนะครับสำหรับ ว่านทุกชนิดก็จะมีคาถากำกับในการปลูกในการรดน้ำนะครับก็อย่างเศรษฐีขอดทรัพย์นี่ก็จะ นิยมปลูกในวันจันทร์นะครับแล้วก็ เสก พุทธคุณนะครับหรือว่าอิติปิโสนี่แหละครับ ก็จะเป็นการดีนะครับเสริม ความเข้มขังนะครับ <laughs> ตามความเชื่อของคนโบราณนะครับ อันนี้ก็อีกชนิดหนึ่งนะครับว่านนะครับอันนี้เรียกว่าเศรษฐีเรือนนอกนะครับก็สังเกตก็นี่นะครับขอบใบด้านนอกจะเป็นสีขาวนะครับ ตรงกลางจะเป็นสีเขียวนะครับก็ใบเป็นใบเล็กๆเนี่ยนะครับ คล้ายๆกับเศรษฐีกอบทรัพย์นะครับแต่ว่า ใบจะไม่ขอบนะครับก็จะเป็นพุ่มสวยอย่างเงี้ยครับ ก็เป็นว่านเสี่ยงทายเหมือนกันนะครับปลูกวันจันทร์นะครับ นี่ครับ ก็ ไม่ยาวเท่าไหร่นะครับก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ